สวัสดีครับ ในสถานการณ์แบบนี้ผมคิดว่าเพื่อนๆคงเริ่มมองหา oximeter หรือว่าเครื่องวัดออกซิเจน แล้วก็การเต้นของหัวใจเนี่ยมาไว้ติดตัวกันบ้างแล้วนะครับ ก็จริงๆแล้วมีหลาย ยี่ห้อมากเลยนะ โฆษณาขายอยู่ในพวก Shopee Lazada อันนี้เนี่ยผมซื้อราคาหลักไม่กี่บาทนะครับมานะครับ ในขณะที่ Yuwell เนี่ยตอนนั้นเนี่ยผมซื้อเนี่ยด้วยความเจ็บปวดมากพันกว่าบาท หลังจากซื้อไปประมาณสักสองสัปดาห์มันเหลือห้าร้อยกว่าบาท นะครับ ตอนนี้น่าอยู่ที่สี่ร้อยกว่าบาทแล้วมั้ง ส่วน Pulse Meter เนี่ยนะครับ อยู่ที่หลักไม่ถึงร้อยนะ ถ้ายิ่งเป็นช่วง Flash Sale ด้วยนะ อ่า เมื่อแกะออกมาปุ๊บเนี่ย ในกล่องก็จะมี manual นะ manual นี่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ manual เป็นภาษาอังกฤษ เราก็สามารถอ่านและเข้าใจได้นะครับ นี่ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ แล้วก็ให้สายมานะครับ ส่วนตัว มิเตอร์เองเนี่ยนะครับ ก็จะมาอยู่ในถาดพลาสติกอย่างนี้แหละนะครับ ก็ตามราคานะครับ ตัวเราจับปุ๊บเนี่ยเราก็จะรู้ว่า งานวัสดุเนี่ยมันแตกต่างกันอย่างมากๆเลยนะครับ ระหว่างของ ราคาสูงกับราคาที่หลักร้อยนะครับ อันนี้ความหนาเท่ากันนะ แต่ความสูงไม่เท่ากัน ส่วน แบตเตอรี่นะครับ อันนี้เนี่ยเอ่อเขาไม่ได้แถมแบตเตอรี่มาให้ด้วยนะครับ ซื้อมาปุ๊บเนี่ย เพราะว่า เอาจริงๆนะ ถ้าใส่ alkaline เข้าไปเนี่ย ราคาก็เกือบจะเข้าเท่ากับตัว ตัวมิเตอร์แล้วอะนะครับ ก็ใส่เข้าไปนะครับ งานก็จะไม่ละเอียดนะ ต้องระวังมือหน่อยเดี๋ยวมันจะหักจะแตกนะ นะครับ ก็ สามารถกดได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็น เอ่อ seven segment นะครับ ที่ออกมาเป็นตัวเลขให้เราเห็นนะครับ เหมือนเครื่องคิดเลขโบราณนะ อ่า ก็คลาสสิกดีนะครับ เราเน้นแค่ว่า ผลที่ได้เนี่ยมันตรงมันคลาดเคลื่อนมากน้อยแค่ไหนดีกว่านะครับ งานของพวกนี้เนี่ยวัสดุเราไม่ต้องไปสนใจมากนะครับ ผมก็เลยจะลองเสียบกับตัว Yuwell ดูนะ เปรียบเทียบกันดูคนละนิ้วเลย คนคนเดียวกันต่างนิ้วกันก็คงไม่มีปัญหาอะไรนะ อ่า นะครับ อันนี้วิเคราะห์เร็วนะ เก้าสิบแปด ใกล้กันเลยนะ นะครับ หัวใจก็เต้นใกล้ๆกันนะ สังเกตว่าของเจ้าสีน้ำเงินที่ผมซื้อมาเนี่ย มันอาจจะอ่านตัวเลขยากนิดสักนิดหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่าเจ้า เซเว่น segment ของมันเนี่ย มันจะมีไฟลางๆขึ้นมาด้วยนะครับ ต่างจากหน้าจอของ Yuwell ที่อ่านง่ายแล้วก็มีกราฟให้เห็นด้วยนะครับ แต่ความรู้สึกที่หนีบแล้วถนัดนิ้วเนี่ย ผมต้องบอกว่าด้านซ้ายนะครับ ถนัดนิ้วมากกว่านะครับ เพราะว่าของ Yuwell เนี่ยค่อนข้างจะใหญ่ นะครับ แต่ว่าอ่าเนี่ยบางครั้งก็ผลก็ไม่เท่ากันแฮะ แต่เอาเป็นว่านะครับในสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ยเรามีติดไว้เนี่ยเราก็พอที่จะบอกได้โดยประมาณนะครับว่าออกซิเจนในเส้นเลือดของเราเนี่ยมันมีค่ามากน้อยเท่าไหร่นะครับ โดยปกติก็จะอยู่ที่ประมาณสัก เก้าสิบแปด ขึ้นไปนะครับ ต่ำกว่า เก้าสิบห้า เนี่ยควรจะต้องมอนิเตอร์และถ้าต่ำกว่า เก้าสิบ ถือว่าแย่นะครับ อันนี้ติดไว้นะครับ แล้วก็เราคอยมอนิเตอร์ของเราอยู่ตลอดเวลานะครับ ยังไงดูกันครับผม